สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้ไวแดงก็จะพามาเดินเล่นเนาะ มาเดินเล่นเดินชมบรรยากาศกันค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ หนาว หนึ่งองศาค่ะ ตอนนี้หนึ่งองศาเนาะ หนึ่งองศา นั่นเรือค่ะ เรือ เรือเนาะ เรือใหญ่ โอเค มาเดินตรงนี้หน่อยซิ มันก็จะมืดหน่อยเนาะ มาเดี๋ยวจะพาเดินไปดูเดินไปเล่นนะคะ เดินชมวิว หลังเลิกงานนะคะ หลังเลิกงานเนาะ เดินเล่นหน่อย เดินรับบรรยากาศหน่อยใช่ไหม เดินรับบรรยากาศ อากาศดี แต่มันเย็นไปหน่อย มันเย็นไปหน่อย อากาศก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ไวแดงก็ดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนกัน มีอะไรให้ดู เดินเล่นเนาะ เดินออกกำลังกายไง เออ เดินออกกำลังกายรับอากาศบริสุทธิ์ รับอากาศหนาวๆเย็นๆ เดินให้เย็นแล้วก็บ่นว่าเย็นใช่ไหมคะทุกคน <laughs> ชีวิตคนเรา ไม่มีอะไรที่แน่นอน คือห้องไวแดงไม่มีสาระอะไรไง เออ ใช่ไหม เดินเที่ยวเล่น เดินรับบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวจะพามาดูอะไรตรงนี้ น้ำลงค่ะ น้ำทะเลลงเนาะ อ้าวมันไปไม่ได้ กะว่าจะพาไปดูหอยอ้าวอ้าวอ้าวทางเดิน กะว่าจะพาไปดูหอย เนี่ยหอยแถวนี้ น้ำลงค่ะน้ำทะเลลงเนาะลงมากเลย ขาวๆนั่นคือหอยนะหอยติดหินค่ะหอยติดหินทุกคน ขาวๆเนี่ยขาวๆนั่นน่ะเห็นไหมหอยติดหินนั่นน่ะขาวๆนั่นนะคะ หอยขาวติดหิน <laughs> หอยขาวๆติดหินค่ะนะ ใช่ไหม ไม่ได้พูดเยอะไปไหม <laughs> พูดเยอะไปไหม พูดมากพูดเยอะ ไม่เอาแล้วไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวพี่ๆรำคาญ <laughs> นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวจะพามาเดินเล่น โอ้ย ยามว่างๆเราก็มาเดินเล่นให้ไหมท้องฟ้าสวยงามไหมคะทุกคน ท้องฟ้าสวยงามพระอาทิตย์ไม่มีค่ะนอร์เวย์ไม่มีพระอาทิตย์ มีเป็นบางวัน <laughs> พระอาทิตย์มีเป็นบางวันนะ นอร์เวย์อะค่ะ ว้ามือเย็นมือชาแล้วค่ะทุกคนค่ะ มาดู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 ตรงนั้นอะตรงที่เก็บหอยน่าจะดีเนาะ น้ำลง น้ำลงแต่ไม่น่าเล่น เพราะว่ามันเย็น เย็นเย็นอีหลีเด้อ เย็นเย็นอีหลีค่ะ หูเย็นแล้วอ่ะหูชาแล้วอ่ะเออ <laughs> โอ้หูชา หูนะหูนะไม่ได้ว่าอะไรนะหูชาหูชา ตรงนี้ ช่วงที่อากาศร้อนเนาะอากาศมีแดดช่วงหน้าร้อนนะคะเขาก็จะมานั่งเล่นตรงนี้กัน นั่งเล่นตรงนี้กันนะคะอันนี้ห่วงยางเป็นที่ปลอดภัยนะคะ ห่วงยางเป็นที่ปลอดภัย ยาม เด็กๆเล่นน้ำทะเลนกค่ะนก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 ใบแดงเห็นนก นกค่ะนกนกนก อ๋อทุกคนเห็นไหมเห็นอะไรไหมน่ะ อ้าว เห็น moon ไหม The moon The moon พระจันทร์นะคะ พระจันทร์ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ย นกใหญ่ นกใหญ่ทุกคน ไปเลี้ยว อ้าว นกใหญ่บินลงไปแล้ว ไวแดงเสียงดัง นกตื่นเลย ไวแดงพูดเสียงดังไปนกตื่นเลย ว่าจะมาแอบถ่าย แอบถ่ายพี่นกสักหน่อย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ที่เล่นของเด็กๆเนาะ มานั่งอาบแดดกัน นั่งอาบแดดกัน ช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงหน้าร้อน ฝรั่งใส่ชุดว่ายน้ำถอดเสื้อเลยก็ได้ ก็มีค่ะ ถอดเสื้อ เดิน เสียงลมดังหน่อยนะ น้ำลง นกใหญ่เมื่อกี้ตื่นไวแดงอ่ะ หนีเลย เอามาถึงนี่ลมแดด เอ้ยลม ลมหนาวมาเลยอ่ะ ไวแดงคงต้องลงแล้ว อันนี้ก็ท้องฟ้าเนาะ ท้องฟ้า สวยงามไหม สีสดใส ท้องฟ้า ใช่ไหม กับการที่เราออกมาเราก็มาถ่ายเอาแบบนี้ใช่ไหม ไม่มีสาระแต่มีวิวทิวทัศน์ให้ดูนะคะ กับบรรยากาศหนาวหนาวเย็นเย็น ของไวเดงไม่มีอะไรให้ชม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอะไร <laughs> ไม่มีอะไรอะไร นี่ อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งแล้วนะคะทุกคน เดินดีๆ ยัง ยังไม่แข็งดี ยังไม่แข็งดีค่ะ เอา มือชาแล้วค่ะ มือชา ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือนะคะ ไวแดงต้องปิด ปิด ปิดอันนี้ไง มันจะเสียงลมดัง ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือเนาะ เดี๋ยวจะแวะเข้ามาดูหน่อยสิ แวะเข้ามาดูหน่อยสิว่า ที่จอดเรือของเขา มีเรือสวยไหม มีเรือถูกใจไหม เลือกเอาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไวแดงจะพามาให้เลือกค่ะ พามาเลือกเรือ จะเอาเรือลำไหน อุ้ยมือชาแล้วมือเย็นแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่ มันจะมืดหน่อยเนาะ ไม่มืดอะ อุ้ยไม่ไหวแล้ว ลมก็แรง เรากลับบ้านดีกว่า ยังไม่กลับบ้านหรอก แต่ก็เดินเล่นไง เราไปเดินเล่นดีกว่า ใช่ไหม เราไปเดินเล่นดีกว่า เดินออกกำลังกายค่ะ สักชั่วโมง สองชั่วโมงก็เข้าบ้าน นั่นไงคะ เห็นไหม อันนั้นอะ พระจันทร์นะคะ พระจันทร์เนาะ แล้วก็จะเป็นเรือ โอเคมาค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นหน่อยสิ ว่าจะลงคลิป ทำอะไรอะ เดินไปไม่ได้ แต่ก็อยากจะเดิน คงไม่แล้วแหละ โอเคค่ะ ไวแดงก็ขอจบคลิปนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะทุกคน มีความสุขทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฮาดา ฮาดาค่ะ บ๊ายบาย อันนี้เป็นบ้านเรือเนาะ บ้านจอดเรือ บ้านเก็บอุปกรณ์เรือนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ทุกคน บ๊ายบายค่ะ